ในฝั่งสหภาพยุโรปและที่สำคัญตอนนี้สงครามมีโอกาสมากนะครับที่จะเกิดขึ้นในเอเชียเพราะยิงขีปนาวุธกันไปมาเนี่ยระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้รวมทั้งจีนกับไต้หวันก็กำลังถูกยุยงอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดสงครามจนถึงขณะนี้ปรากฏว่าไทยมีความพร้อมจะเกิดสงครามทำการสู้รบยาวนานได้ไม่กี่เดือนฮะเพราะปรากฏว่าฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายต่อต้านต้องการจะทำลายกองทัพยึดทรัพย์สินกองทัพที่สำคัญจะไม่ให้มีการเกณฑ์ทหารด้วยจะให้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศวันนี้ก็มี ประเด็นร้อนๆโดยเฉพาะความขัดแย้งในสหรัฐอเมริกาและสงครามที่กำลังบานปลายนะครับไปฝั่งยุโรปและตะวันออกกลาง เริ่มต้นนั่งไม่ติดฮะเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ นะครับได้มีการสับ แหลกนะครับหลังทรัมป์ขู่ยุรัสเซียทำการโจมตี รัฐสมาชิก เยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับ เตือนต่อการพูดคุยใดๆที่บ่อนทำลายความมั่นคงหลังอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยุยงส่งเสริมให้รัสเซียทำการโจมตีรัฐสมาชิกนาโต้ที่ไม่ยอมทำตามพันธะผูกพันเรื่องของการเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมทรัมป์ขู่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในกรณีที่เขาได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีเมื่อไหร่นะครับ ไม่ว่าจะปกป้องรัฐสมาชิกใดๆ ที่ไม่ทำตามพันธะผูกพันเรื่องของงบประมาณด้านกลาโหมและยิ่งไปกว่านั้นยังบอกว่ายุยงให้รัสเซียทำการโจมตี ประเทศเหล่านี้ด้วย นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจฮะปรากฏว่าโจไบเดน แนะรัฐยิววางแผนปกป้องพลเรือนนะครับแล้วค่อย บุก ราฟาในกาซาที่เต็มไปด้วยผู้คน โจไบเดนประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับบอกกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแห่งอิสราเอลนะครับว่าปฏิบัติการพิเศษทางทหาร หนึ่งใดในเมืองราฟาที่เต็มไปด้วยผู้คนนะครับภายใต้ ของฉนวนกาซาไม่ควรเดินหน้าจนกว่าจะมีแผนแผนหนึ่ง สลับรับประกันได้ว่าจะมีการวางกรอบความปลอดภัยแก่พลเรือนเสียก่อน ราฟาซึ่งตั้งอยู่ในแนว ชายแดนติดกับอียิปต์เป็นสถานที่ปลอดภัยสุดท้ายของพวกปาเลสไตน์ ที่หลบหนีปฏิบัติการทิ้งบอมอย่างไม่หยุดหย่อนของอิสราเอลในฉนวนกาซา ในสงครามกับฮามาสที่ลากยาวนานกว่า 4 เดือน ซึ่งมีชนวนมาจากการบุกโจมตีเล่นงานอิสราเอลของฮามาสเมื่อ 7 ตุลาคม นะครับ อีกประเด็นที่น่าสนใจฮะปรากฏว่าฮิลลารีคลินตัน ถูกบุกด่าอาชญากรสงครามนะครับแค้นพฤติกรรมสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลาง พวกผู้ประท้วงสนับสนุนปาเลสไตน์ บุกแทรกการกล่าวบรรยายของฮิลลารีคลินตันนะครับ ตะโกนเรียกรัฐมนตรีต่างประเทศ สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นอดีตรายนี้ว่าเป็นอาชญากรสงครามและสาปแช่งเธอว่าจะถูกไฟแผดเผาจากการกระทำต่างๆของเธอ ในตะวันออกกลางซึ่งทำให้มีคนเสียชีวิต ล้มตายไปเป็นจำนวนมากในขณะที่โจไบเดนก็ได้ที อัดทรัมป์ไฟเขียวปูตินโหมไฟสงคราม หลัง ยุรัสเซียทำการโจมตีรัฐสมาชิก ที่ไม่ควักเงินเพิ่ม ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาประณามความเห็นของโดนัลด์ทรัมป์น่ากลัวและอันตรายต่อกรณีที่เขาปฏิเสธผูกมัดตนเองกับองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ พร้อมชี้ว่ามันแสดงให้เห็นว่าอดีตประธานาธิบดีรายนี้มีเจตนา ไฟเขียวประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซีย ก่อสงครามและความรุนแรงไปมากกว่านี้ นะครับนะฮะในขณะที่ซอฟื้นบังคับการเกณฑ์ทหารกลับมา นายพลเยอรมนีแนะเสริมทัพกองทัพนะฮะรับมืออาจจะเกิดสงครามกับรัสเซียยาวนานถึง5ปี เยอรมนีนะครับควรยกระดับศักยภาพของทหาร รวมถึงไม่ตัดความเป็นไปได้กับการคืนชีพบังคับพลเรือนเข้าฝึกฝนด้านการทหาร เตรียมพร้อมรับมือความเป็นไปได้ที่จะเกิดความขัดแย้ง กับรัสเซียใน 5 ปีข้างหน้า จากความเห็นของนายพล คาเทนบรูเออร์นะครับแห่งกองทัพเยอรมนีพร้อมเรียกร้องเปลี่ยนความคิดในสังคมเยอรมนี เน้นย้ำว่าเวลานี้นะฮะประเทศจำเป็นต้องเสริมมาตรการการป้องปรามที่น่าเชื่อถือ นะครับนายพลรายนี้ไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ของการ หวนสู่การบังคับ รับราชการทหารบางรูปแบบแต่เน้นย้ำว่าประเด็นที่อยู่ระหว่างหารือกันอ้างถึง โมเดลของสวีเดนนะครับ ซึ่งบังคับพลเมืองทั้งหมดเข้าฝึกฝนทางทหารจากนั้นจะเข้าสู่การเป็นทหารกองหนุน นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งมีการขย่มขวัญในเอเชียเกิดขึ้นนะเกาหลีเหนือโวทดสอบ ระบบควบคุม ยิงจรวดรุ่นใหม่ เกาหลีเหนือประกาศความสำเร็จในการทดสอบระบบควบคุมเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องรุ่นใหม่โดยอ้างว่าจะช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ ให้แก่การป้องกันประเทศ นะครับในขณะที่ตัวเก่งรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนคนต่อไป สัญญาณใช้วิธีการอย่างใหม่ในการคบค้ากับสหรัฐอเมริกา นะครับระหว่างการเยือนกรุงวอชิงตันแบบไม่ต้องการให้เอิกกระเริกเมื่อไม่นานที่ผ่านมานักการทูตอาชีพชาวจีนวัย 59 ปี ประกาศว่าจะเปลี่ยนแปลงลักษณะที่ประเทศของเขาถูกมองว่าใช้การทูต แนวแข็งกร้าวแบบนักรบหมาป่ารวมถึงการช่วยเหลือเพิ่มพูนความช่วยเหลือ ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาหลิวเจียนเชานะครับผู้อำนวยการฝ่าย ระหว่างประเทศ พรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับกำลังถูกจับตามองจากสื่อมวลชนว่าจะเป็นตัวเก่งนะฮะแรงขึ้นมาเป็น รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนคนต่อไปเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับทางการเมืองในประเทศจีนด้วยการสืบทอดอำนาจจากอดีต รัฐมนตรีต่างประเทศฉินกังผู้ถูก ถอดถอนจากตำแหน่งไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาหลิวจะได้เป็น1ใน5รัฐมนตรีแห่งรัฐนะของจีนด้วย นะครับอีกเหตุการณ์คราวนี้นะครับ ไม่ปกปิดนะฮะรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกาลอยออสติน ป่วยนะครับเข้าโรงพยาบาลอีกรอบถ่ายโอนหน้าที่ให้ รัฐมนตรีช่วยดำเนินการ ลอยออสตินรัฐมนตรี กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลในกรุงวอชิงตันดีซี เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนื่องจากล้มป่วยฉุกเฉินด้วยโรคเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะ ตามข้อมูลของโฆษกของ เพนตากอน นะครับนิวเดลีมีการโมโห นะครับนักศึกษาโดนรุมยำในชิคาโก คนอินเดียล่าสุดถูกทำร้ายในสหรัฐอเมริกา คลิปวิดีโอนักศึกษาชาวอินเดียรายหนึ่งถูกไล่ล่าและรุมทำร้ายในชิคาโก โหมกระพือความเดือดดาลบนสื่อสังคมออนไลน์ของอินเดีย ในเหตุการณ์ความรุนแรงและประทุษร้ายหนล่าสุด บางครั้งถึงขั้นเสียชีวิต ที่เกิดขึ้นกับชาวอินเดียบนผืนแผ่นดินสหรัฐอเมริกา นะครับ แก้ตรงจุดนะฮะปรากฏว่าดามัสกัสนะครับออกกฎหมายตัดไข่ทิ้งนะฮะพวกนักโทษข่มขืนเด็ก รัฐสภา มาดากัสการ์นะครับ ผ่านกฎหมายอนุญาตให้ลงโทษผู้ก่อคดีข่มขืนเด็กด้วยวิธีฉีดสารเคมีเพื่อให้อัณฑะฝ่อ หรือในบางทีนะฮะก็จะตัด ลูกอัณฑะทิ้งเลยทีเดียว นะครับกฎหมายฉบับนี้สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากองค์กรสิทธิมนุษยชน นานาชาติแต่ขณะเดียวกันมีผู้สนับสนุนมองว่าเป็นบทลงโทษที่เหมาะสมและสามารถยับยั้ง วัฒนธรรมการข่มขืนได้จริงร่างกฎหมายนี้ผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรเมื่อ 2 กุมภาพันธ์และไฟเขียวจากวุฒิสภาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทว่ายังต้องรอให้ศาล รัฐธรรมนูญประกาศรับรองก่อนที่ประธานาธิบดีนะครับอันดรีรามูรีนาซึ่งเป็นผู้นำเสนอเรื่องนี้ เมื่อเดือนธันวาคมลงนามบังคับใช้ นะครับลันดีนะครับรัฐมนตรียุติธรรมของ มาดากัสการ์นะครับระบุว่าบทลงโทษเช่นนี้มีความจำเป็นเนื่องจากการข่มขืนเด็กเกิดขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆ โดยปี 2023 พบว่ามีผู้เยาว์ ในมาดากัสการ์นะครับตกเป็นเหยื่อข่มขืนมากถึง600ราย และเฉพาะเดือนมกราคมมีมากถึง133รายเลยทีเดียว นะครับอีกเหตุการณ์เป็นเรื่องของ อดีตรองนายกรัฐมนตรีของออสซี่มีการโดนแฉ นอนเมาฟุบ ในฟุตบาทนะในแคนเบอร์รา อ้างฤทธิ์ยาผสมเหล้าพลาดตกกระถางต้นไม้ระหว่างกลับบ้านตอนเที่ยงคืน สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าอดีตนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียนะครับ ออกมายืนยันว่าทำความผิดพลาดครั้งใหญ่ หลังจากเมื่อกลางดึกวันพุธตัวเองไปนอนบนถนนนะในทางเท้ากรุงแคนเบอร์รา กลายเป็นข่าวคึกโครมโดนแฉไปทั่ว อ้างเหตุผลอยู่ระหว่างการใช้ยารักษาโรค และเผอิญดื่มสุราจนเกิดเรื่อง ABC News ของออสเตรเลียได้รายงานภาพโดย Daily Mirror นะครับของออสเตรเลียแสดงความคิดเห็นว่า อดีตนายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย นะครับบานาบี พรรคเนชั่นแนลของออสเตรเลียกำลังอยู่บนพื้นถนนพร้อมโทรศัพท์มือถือที่เขาอ้างว่าพลัดตกจากกระถางต้นไม้ ที่ ถนน ลอนสเตทนะครับย่านสายบันเทิงชื่อดังของกรุงแคนเบอร์ราเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกา ตอนนี้การหาเสียงนะครับเลือกตั้งประธานาธิบดีในสหรัฐอเมริกาที่เกิดขึ้นในปี 2024 เนี่ยกำลังคุกรุ่นและรุนแรงนะครับทรัมป์ ก็เรียกร้องให้รัสเซียเนี่ยทำการโจมตีชาติพันธมิตรที่ไม่ยอมจ่ายเงินให้กับองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ฮะซึ่งที่ผ่านมามีเฉพาะสหรัฐเท่านั้นนะฮะที่ทำการจ่ายเงินนะฮะประเทศที่เป็นพันธมิตรนะก็ ไม่ยอมที่จะจ่ายเงินสนับสนุน นาโต้นะครับทำให้สหรัฐอเมริกาเรียกว่าแบกเตี้ยอุ้มค่อมทรัมป์ก็หักเลยยุรัสเซียทำการโจมตีที่ประเทศที่ไม่ยอมจ่ายเงินเพราะที่ผ่านมากลับกลายเป็นภาระของสหรัฐอเมริกาในขณะที่โจไบเดน ก็ทำการโจมตีว่าเป็นเรื่องที่อันตราย ไฮไลท์วันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของมาตรการของเยอรมนีนะครับที่เตรียมจะประกาศ ให้มีการเกณฑ์ทหารทุกคนในประเทศเยอรมนีหรือชายไทยทุกคนที่ในประเทศเยอรมนี จะต้องกลับมาเกณฑ์ทหารนะครับและได้มีการยกในประเด็นของประเทศสวีเดนนะครับที่ปรากฏว่ามีการเตรียมพร้อมนะครับกำลังพลว่าชายไทย หรือชายสวีเดนทุกคนจะต้องเข้าทำการฝึกฝนการเป็นทหารเมื่อฝึกฝนการเป็นทหารเรียบร้อยก็จะถูกส่ง นะครับเข้าเป็นกำลังพลสำรองนะครับสาเหตุที่เยอรมันทำแบบนี้ ก็เพราะว่าตอนนี้มีแนวโน้มนะฮะที่ฝั่งองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ ประเมินว่ารัสเซียจะทำการรุกรานชาติพันธมิตรนะครับ ของนาโต้หลังจากที่ไปสนับสนุนยูเครนในการทำสงครามกับทางฝั่งรัสเซีย นะครับและคราวนี้นะครับเขาเชื่อว่ารัสเซียจะทำสงครามยาวนานถึง5ปีถ้ามาเปรียบเทียบสถานการณ์ในประเทศไทยกลับนะฮะให้มีการยกเลิกการเกณฑ์ทหารโดยอ้างว่าสิทธิเสรีภาพต่างชาติยกเลิกไปแล้วนะตอนนี้เห็นชัดเยอรมันกำลังเอากลับมา สวีเดน ยังคงเกณฑ์ทหารอยู่นะครับสาเหตุหลักๆที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ฮะก็เกิดจากพรรคก้าวไกลอ้างสิทธิเสรีภาพเป็นประชาธิปไตยลดกำลังทหารนะครับในขณะที่สถานการณ์สงครามที่กำลังเกิดขึ้นในตะวันออกกลางนะครับในฝั่งสหภาพยุโรปและที่สำคัญตอนนี้สงครามมีโอกาสมากนะครับที่จะเกิดขึ้นในเอเชียเพราะยิงขีปนาวุธกันไปมาเนี่ยระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ รวมทั้งจีนกับไต้หวันก็กำลังถูกยุยงอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดสงครามจนถึงขณะนี้ปรากฏว่าไทยมีความพร้อมจะเกิดสงครามทำการสู้รบยาวนานได้ไม่กี่เดือนฮะเพราะปรากฏว่าฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายต่อต้านต้องการจะทำลายกองทัพยึดทรัพย์สินกองทัพที่สำคัญจะไม่ให้มีการเกณฑ์ทหารด้วยจะให้ทำเฉพาะการสมัครใจเท่านั้นนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ ยิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น